โยมวาสนา วันนี้เราจะเริ่มจากเจตสิกดวงหนึ่ง ที่เป็นเหมือนผู้เปิดประตูสู่โลกภายนอกของจิต เรียกว่า วิตก วิตก แปลว่าตรึก หรือน้อมจิตไปสู่อารมณ์ เป็นเจตสิกที่ทำหน้าที่พาจิตให้ยึดโยงกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อเริ่มพิจารณาหรือรู้สึกต่อสิ่งนั้น
ฟังดูคล้ายๆกับความคิดใช่ไหมเจ้าคะหลวงพ่อ
ใกล้เคียงเลยโยม แต่ลึกกว่านั้น วิตกไม่ใช่ความคิดวุ่นวายแบบที่จิตใจเตลิด แต่คือการจับอารมณ์ครั้งแรกอย่างมีทิศทาง เช่น เมื่อนึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมา จิตจะวิตกไปสู่อารมณ์นั้นก่อน แล้ววิจารณ์ถึงจะเข้ามาต่อ อุปมา เหมือนช้างยกงวงสูดกลิ่น ช้างจะยกงวงขึ้นก่อน แล้วค่อยเดินไปหากลิ่นหอม อยู่ไหนมันจะพาจิตไปสู่ตรงนั้น วิตกก็พาจิตไปสู่อารมณ์ที่ต้องการรู้ เหมือนคนเอาไฟฉายส่องเป้า ในที่มืด ถ้าอยากเห็นอะไร ต้องเอาไฟฉายเล็งก่อน วิตกคืองานของผู้เล็ง เหมือนยกกล้องส่องทางไกล ก่อนจะโฟกัสที่ภาพ จะต้องหมุนเล็งทิศก่อน วิตกคือตัวหันกล้องไปยังทิศนั้น เพื่อจะวิจารณ์หรือโฟกัสต่อไป ในทางฟิสิกส์ควอนตัม วิตกเหมือนกระบวนการเลือกสถานะคลื่น ก่อนที่อนุภาคจะ collapse เป็นจุดใดจุดหนึ่ง การสังเกตของผู้ดู observer effect ก็เปรียบได้กับวิตกที่เลือกอารมณ์นั้นมาไว้ในใจ ในทางจิตวิทยา วิตกคล้าย selective attention คือสมองเลือกสิ่งที่ต้องให้ความสนใจ ท่ามกลางสิ่งเร้ามากมาย เช่น การหันไปสนใจเสียงหนึ่งในตลาดที่จอแจ เหมือนการรันโปรแกรมตั้งต้นในสมอง Priming เมื่อนึกถึงคำว่าโรงพยาบาล สมองจะเริ่มพาไปสู่อารมณ์ที่เกี่ยวกับหมอ พยาบาล ความเจ็บป่วย วิตกเริ่มต้นแบบนั้น
เจ้าค่ะหลวงพ่อ ฟังแล้วเข้าใจมากเลยค่ะ วิตกคือจุดเริ่มต้นของการไปสู่อารมณ์ที่จิตเลือกจะรู้ใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกแล้วโยมวาสนา ถ้าไม่มีวิตก จิตก็เหมือนคนเดินวนอยู่ในที่มืด ไม่รู้จะไปทางไหน วิตกนี่แหละ พาเราเริ่มสนทนา เห็น ฟัง รู้ คิด อย่างเป็นทิศเป็นทาง หลวงพ่อจะพาเดินเข้าสู่เจตสิกในกลุ่มนี้ ดวงที่สองคือ วิจารณ์ การพิจารณา เจตสิกดวงนี้เป็นกลไกสำคัญที่ติดตามวิตกเหมือนเงาตามตัว